ก็โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็ผมบ้ามกันนะครับสวัสดีนะท่านผู้ชมเรามาอยู่กับเกม Siren Head 3D นะฮะ เดี๋ยวจะ โอเคนะ เป็นเกมผีนะเพราะว่าผมไปดูเขาเล่นมานะ เอ้า ว้า โอ้ my god อะไรกันครับเนี่ยฉันต้องเอาชีวิตรอดจากที่นี่
ไม่มีหมูเหรอหมูที่
เออ
แล้วไอ้ถุงนึงอ่ะ อยู่ข้างล่างอ่ะน่ะ
อะไรอะ ลูกศร
อยู่อำเภอเหล่าสาโท
มีไฟฉาย
ใต้ช่องฟิตน่ะ
อยากได้เงินสักก้อนไปปลดหนี้ให้แม่ค่ะ
ด้วยฮะ
ที่ดิน
เขาวิ่งมาทางนี้อะนะ
เอาไปจำนองไว้
วิ่งทำอะไร
จริงๆแล้ว30,000ค่ะแต่ตอนนี้รวมดอกเป็น40,000
หวังว่ามันจะไม่ หวังว่ามันจะยังจะไม่มาตอนนี้นะท่านผู้ชม
หนี้ให้แม่เลย
ผมตกอีกแล้วอะคุณผู้ชมทำไมผมถึงตกกันเนี่ย
ฟ้าก็รู้สึกแย่ ได้บ้างได้บ้างค่ะบางทีมันไม่ได้เลย
แกขึ้นมาชั้นสุดแล้ว
แล้วตอนนี้ก็อยากได้เงินเป็นก้อนเพื่อจะใช้หนี้ให้แม่
โอ้ โอเค
ฟ้าได้ก่อหนี้ตรงนี้ไว้
โอ้ยไม่เหนียวนะเฮ้ยลูกซองผู้ชม จะเป็นลูกซอง มี4 นัดมี1 2 3 1 2 3 4 5มี5 นัดนี่เหรอท่านผู้ชม มีลูกซองมีอยู่5 นัด
ก็เลยให้คุณแม่
นี่ยังไง
ที่ดิน
มันจะชนะยังไง
หลังจากคุณแม่เอาที่ไปจำนองให้
ยังไง
หลังจากนั้นก็เป็นโควิด
คือ ผมได้ไปลูกซองมาแล้วให้ผมทำยังไงต่อ
เพราะว่าคนก็ไม่มาเดินบูธก็ไม่ได้ตั้งงานอีเวนต์อะไรก็ไม่มีเลย ตอนนี้ตัวฟ้าเองตกงานจากการเป็นเซลล์ขายบัตรค่ะตอนนี้ก็เลยมาขายไก่ย่างอยู่ ทุกวันนี้ฟ้าทำทุกอย่างค่ะแต่ก็ยัง หาไม่ได้เพราะว่า เศรษฐกิจแบบนี้ก็เลย หาตังค์เป็นก้อนใช้หนี้ให้แม่ไม่ได้จริงๆ
โอเค
ตอนนี้คุณแม่ก็รู้สึกเครียด
จะให้เราทำอะไรอ่ะ
ตัวฟ้าเองก็เครียดเหมือนกัน เพราะว่า ทำให้คุณแม่คิดมาก เพราะเราไม่เคยมีหนี้เลย
ผมไม่ได้ยินเสียงไซเรนนะท่านผู้ชม
ด้วย
นั่นไง เฮ้ยไซเรนตัวใหญ่เอ้า ร้องอย่างกับ
ของคุณพ่อ ก็เอาไปฝากไว้ค่ะ ไม่ได้เอาเข้ามา เอาฝาก
ช้างยักษ์เลย
ก็เหมือนกู้อย่างเงี้ยเหรอก็ไปจำนองอ่ะถูกไหม อ๋อไปจำนองเสร็จแล้วเอาเงินมาเอาเงินมาทำอะไร
เอาเงินมาวิ่งงานค่ะแต่ก่อนนี้หนูขายบัตรอยู่ค่ะเป็นเซลล์ เอามาลงทุนพาลูกน้อง
วิ่งหนีแล้วท่านผู้ชมตอนนี้
วิ่งงานเซลล์ขายบัตรเครดิต
เราเป็นตัวแทน
เฮ้ย
มันเหมือนแบบเราเป็นตัวแทนประกันอ่ะง่ายๆแล้วก็ไปขาย
กะเพรา หมดแล้วใช่ไหม
เขาก็เป็นตัวแทน
วาย
ของธนาคาร
อ้าย
แล้วธนาคารก็จะแบ่ง
มา
นะเหมือน
มาดิ
ก็ได้
ไม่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 
เวลา
ไม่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  ไม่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 
เปิดเหมือนแบบบูธ ตั้งบูธเหมือนเราไปตามห้างตาม
ไปไกลเลยนะ
แล้วได้ยอดก็ไปได้เงินค่า
โอ้
จากธนาคาร ก็จะใช้วิธีนี้อ๋อแล้วคุณก็ทำอย่างนี้แต่ทีนี้เริ่มเกิดอะไรขึ้น
ก็คือ มันก็โควิดค่ะหนูก็ไป หางานมันออกบูธไม่ได้เลยค่ะเพราะว่ามันต้องแบบพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
มันไม่มีรายได้
มันคือกู้มาแล้วโควิดช่วงโควิดแรงอันนี้พอดี
ใช่
อ๋อมันเลยไปทำไม่ได้เลย
เฮ้ย
แล้วตอนนี้
อย่าเห็นนะ
หนูขายไก่ย่างกันทรารม
กันทรารม
ใช่ จริงๆหนูจะใส่ถาดค่ะใส่ถาดไก่
แล้วก็เดินเหรอ
เดิน
ผมมีกระสุนอยู่นะเดียวตอนนี้ผมต้องใช้คุ้มละ
เดิมของคุณยายอยู่แล้วค่ะแบบ
อ๋อเรามีสูตรของเราอยู่แล้ว จากอันนั้นเป็นหนี้อยู่30,000ท้ายที่สุดก็ดอกเพิ่มออกมาอีก10,000ถ้า ปีนี้ไม่จ่ายจะขึ้นไปเป็น
ก็เขาจะนับเป็นเดือนละ1,000 บาท
เดือนละ1,000
ใช่
ก็จะไปเรื่อยๆถ้าคุณเลทก็จะไปเรื่อยๆปีหน้าก็เพิ่มอีกหมื่นง่ายๆคุณแม่
ใช่ ใช่
เห็นบอกเครียดเรื่องหนี้
โอเค
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้ๆกัน
โอเคครับผม ตอนนี้เปิดไฟแล้วเออ
เขาก็จะถามแต่ช่วง
รถ
หนูหาเงินไม่
รอรถ
หนูก็ไม่ได้ส่งดอกเขาอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้แม่ก็จะแบบอายอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเคยมีเราเคยทำงานได้ตังค์ส่งคุณแม่
ต้องไปไหนต่อเนี่ย
ก็ไปขายไก่ย่างบ้างอย่างเงี้ยมันก็เจอโควิดอีกอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเก็บเป็นก้อนให้เขาไม่ได้สักที
คุณแม่ เห็นบอกเครียดเรื่องหนี้เลย
คืออะไร คือตอนนี้ผมได้รอรถมาแล้วนะท่านผู้ชม โอเค
จริงๆชีวิตเขา37 ปีตอนนี้อายุเท่าไหร่
40 พอดี
40 37 ปี ให้หลังมาเนี่ยเมื่อก่อน
โอเค
ไม่เคยเป็นหนี้เป็นสินอะไรเลยชีวิตของเขาคือไม่เอาเลยแต่เธอต้องออกจากการเป็นนักร้อง
ขี่รถ ไม่มีกุญแจ
ไม่ได้ร้องเพลงแล้วเมื่อก่อนเป็นอาชีพร้องเพลงเลยตามสวนอาหารแบบนี้ตามคาเฟ่อย่างนี้เหรอ
ไม่มีกุญแจงั้นเหรอ
ร้องอยู่ชุมชนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
อยู่แบบนั้นเลย
อะไรอ่ะ
ร้องมากี่ปีอ่ะ
ตอนแรกไม่เห็นมีนี่
ตั้งแต่หนูอายุ21 10 กว่าปีแล้ว
ก็นานอยู่เหมือนกันนะ
ร้องไปแล้วก็ ร้อง
มันอยู่นั้นท่านผู้ชม
ศิลปินจะขึ้นบนเวที
ครับวันนี้ก็ต้องรื้อฟื้นกันหน่อยการร้องเพลงในคาเฟ่ครับ
ถึงแม้ฟ้าจะเรื้อเวทีมานานแต่เธอก็ไม่หวั่นต่อความตั้งใจที่อยากจะมาสู้เพื่อคนที่เธอรักกับความฝันอยากชำระหนี้สินของแม่แต่ความฝันของเธอในวันนี้จะเป็นจริงหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับโชคในช่วงหน้าครับ
เล่นให้ดี หยุดครับ
อย่าสั่นนะ
ไม่เห็นมีใครเอามาประกวดเลยอ่ะ
ไม่ค่อยมี
มันยาก มันยาก
และโอกาสลุ้นแจ็คพอต
สับไป
ถ้าตรงนี้ไม่ห้า
วิ่ง วิ่ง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  วิ่ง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  รอดไหมรอดนะน่าจะรอด
น้ำเงิน
โอเค
เขียวแดง แห่งสุขภาพ
เค เอา
ที่จำลองการสังเคราะห์
ไม่มีน้ำมันเอาอีห่า
และสียิ่งขึ้นแสงสามสีแห่งสุขภาพ Fresh
ไม่มีน้ำมัน
กับเอโค
จะให้ผมทำไงเนี่ยอย่าบอกว่าผมต้องวิ่งกลับไปเอา น้ำมันอะ ต้องใช้ลูกสุดท้ายแล้ว ไปไกลๆบ้า อีบ้าเอ้ย จะไปรู้ป่าวะเนี่ยว่ามันมา ไปเอาน้ำมันก่อน
ช่วยปกป้องด้วยดวงตา ใหม่โฟร์โมสโอเมก้า369 สมาร์ท
น้ำมันโอเค
10 มิลลิกรัม
นี่ผมได้ถังน้ำมันแล้วเดี๋ยวผมต้องวิ่งกลับบ้านก่อน ไม่ใช่บ้าน
ใหม่โฟร์โมสโอเมก้า369
ต้องวิ่งกลับไปนะ
ที่บิ๊กซีเนื้อแดงที่กิโลละ158 บาทมัคคูน่าทริโอ
ต้องวิ่งเดี๋ยวผมวิ่งอ้อมหลังดีกว่า
ช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที250 บาทบิ๊กซีมินิช็อป300 บาทรับส่วนลด50 บาทถึง4 พฤษภาคมนี้ที่บิ๊กซี อีกคำของพลังแกร่งเหนือนิยาม
เอาบัก
ไทยลักซ์รีโว GR Sport ใหม่
เอา บักเอา
กินแบบนี้อาจทำให้ท้องอืด กินอีโนช่วยบรรเทาอาการท้องอืด ยาผงฟูที่สุด
เริ่มใหม่ เออ
ซื้อมือถือใหม่
โอเค
โทรทัศน์ครอบคลุมทั่วไทย
แล้วไม่กลับมาเลย
ไม่หวัดดีเสี่ยงโชค ช่วงนี้เรายังอยู่กับฟ้า ที่เธอได้ตั้งใจมาสู้เพื่อลบล้างหนี้สินของแม่
อ้าว ไอ อ่ะลืมโอเคต่อมาก็ต้องไปเอาน้ำมันนะท่านผู้ชม กลับมาแล้ว ถือปืนมาเลย
รั้วน่ะมันออกต้องปิดเลย
ใช้ไปแค่นัดเดียวเองมา ถ้าเจอก็ เล็งหัวมันอะแล้วก็ยิงกัน นี่ไงฝั่งนั้นไง เออ เย้ผ่านแล้วนะท่านผู้ชมโอเคตอนนี้ผมต้องวิ่งฝ่ากลับไปนะ
เอามันมาฟ้องกูอีก
ไหว
แจ็คครับให้กำลังใจกันหน่อยเจ๊ครับ เหมือนอารมณ์นั่งอยู่คาเฟ่เลยครับ อย่างนั้นเลยครับ คือนึกถึงแบบ
เป็นเกมสั้นๆนะ
เหมือน
มั้ง
เคยมีความเคยชิน
ไม่รู้ ใหญ่ อุ้ย
ก็ ดูมีความสุขอะเราเคยสุขมีจุด
เย้
ก็เดี๋ยว
อ้าว
ที่ทาง
อยู่แบบนี้เลยเหรอ
มี
ก็โอเคนะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็
หรือก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ พอเพียงเท่านี้ละคลิปนี้ก็บ๊ายบายผม
ความวิกฤต